เติร์ด อนุโรจน์ เกตุเลขา หรือเป็นที่รู้จักกันในนามเติร์ด Tilly Birds ผู้หลงรักและหลงใหลในเสียงดนตรีตั้งแต่ยังเด็ก มีความสามารถด้านดนตรีที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการแต่งคำร้อง เรียบเรียง หรือการกำกับมิวสิกวิดีโอ เขาสามารถเรียงร้อยถ้อยคำและเรื่องราวออกมาได้เป็นอย่างดี พร้อมกับมีเอกลักษณ์ในการร้องที่ชัดเจน ใส่ความเป็นตัวเองลงไปอย่างโดดเด่น เรียกได้ว่าใครฟังเพลงของเขาต้องจำเสียงได้อย่างแน่นอนค่ะ เติร์ด Tilly Birds เกิดเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2538 เขานั้นมีความชื่นชอบในการร้องเพลงตั้งแต่ยังเป็นเด็ก และอยู่กับครอบครัวที่มีความรักในเสียงดนตรี จึงทำให้เขานั้นรักในดนตรีเป็นอย่างมาก เขาเป็นคนที่มีความกล้าแสดงออก เขามักจะใช้ความสามารถผ่านการประกวด การแสดงต่างๆของโรงเรียน จึงทำให้เขาสั่งสมประสบการณ์มาโดยตลอด เขาผ่านเวทีการประกวดร้องเพลงมาพอสมควร พบเจอกับความสมหวังและผิดหวังไม่น้อย แต่เขาได้รับกำลังใจจากคนรอบข้าง ทำให้เขานั้นไม่ท้อถอย และมุ่งหน้าในเส้นทางสายดนตรีต่อ กระทั่งเขาได้ร่วมวงกับเพื่อนในช่วงมหาวิทยาลัย และมีการปล่อยผลงานเพลงออกมาอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งแนวเพลงสร้างชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักกันในกลุ่มแนวเพลงอินดี้ ก่อนจะมีโอกาสได้เข้าร่วมการประกวดร้องเพลงในรายการแบนแลบและสามารถคว้าตำแหน่งชนะเลิศกลับมาได้ หลังจากนั้นได้มีผลงานเพลงออกมาเป็นระยะ และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ด้วยเอกลักษณ์ดนตรีที่มีคุณภาพ ทำให้แฟนๆ รักพวกเขามากมาย นอกเหนือจากบทบาทการเป็นศิลปินแล้ว เติร์ดยังเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการทำเพลงอีกมาก ทั้งยังเป็นผู้แต่งคำร้อง เรียบเรียง โปรดิวเซอร์ รวมถึงการกำกับมิวสิกวิดีโอ เรียกได้ว่าศักยภาพดนตรีครบเครื่องจริงๆเลยล่ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบติดตามข่าวสารบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ